Xiaomi เตรียมเปิดตัว Mi 10 Ultra ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษอัปเกรดมาจาก Mi 10 Pro เพื่อฉลองครบรอบ 10 ปีของแบรนด์ทาง Xiaomi ในวันที่ 11 สิงหาคม 2020 นี้ ซึ่งได้ข้อมูลสเปคบางส่วนหลุดออกมาก่อนหน้านี้ โดยมี 2 เวอร์ชันนะครับ คือด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นเซรามิกสีขาว และอีกอันหนึ่งคือด้านหลังจะเป็นโปร่งใสนะครับ ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยภาพแบนเนอร์ของทาง Xiaomi 10 Ultra ที่มีด้านหลังโปร่งใสสวยงาม ซึ่งให้ทราบฮาร์ดแวร์บางส่วนที่ติดตั้งภายในเครื่องนะครับ
Okay.
โดยภาพปรากฏข้างต้นได้แสดงให้ทราบนะครับทาง Xiaomi 10 Ultra นั้นจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวเลย โดยได้รับการอัปเกรดสเปคกล้องนะครับมาจาก Xiaomi 10 Pro ที่มีกล้อง telephoto แบบมาตรฐานเป็นกล้อง periscope นะครับที่สามารถซูมได้ถึง 120x เลย ซึ่งเทียบเท่ากับฟีเจอร์กล้อง super zoom ของทาง Samsung ที่ซูมได้ 100 เท่าใช่ไหมตัวนี้ได้ 120 เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังไม่มีภาพเปิดเผยกล้องบรรจุภัณฑ์นะครับหรือเคสแต่อย่างใด ส่วนสเปคนะครับที่หลุดออกมาจะมีดังนี้เลย หน้าจอจะเป็น Super OLED ความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับ อัตราส่วน 120 Hz นะครับตัวนี้
Okay.
แล้วก็ชิปที่ให้มาตัวนี้เป็นตัวแรงเลย Snapdragon 865 Plus ของ Qualcomm นะครับ แล้วก็ปรับแต่งด้วย GPU ตัวนี้เป็นหน่วยประมวลผลกราฟิกแบบพิเศษ ตัวนี้รองรับระบบระบายความร้อนแบบใหม่ด้วยนะครับ ส่วนแรมตัวนี้ให้เป็น LPDDR5 เป็นแบบ UFS 3.1 ด้วย มี 2 แบบนะครับ มีรุ่นแรกที่เป็นด้านหลังเซรามิก ตัวนี้มีแรม 2 ขนาด มี 8 GB กับ 12 ส่วนรอมมี 256 อย่างเดียว ส่วนแบบด้านหลังโปร่งใสนะครับ ตัวนี้จะมีแรม 2 ขนาด มี 12 GB กับ 16 GB ส่วนรอมมี 2 ขนาด 256 กับ 512 GB แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับที่ให้มา 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวด้วย 100 ถึง 120 วัตต์เลย และชาร์จไร้สายนะครับ แบบว่าใช้วางบนแท่นอะไรอย่างนี้อีก 55 วัตต์ ติดตั้งเซ็นเซอร์สแกนลายมือบนหน้าจอ อย่างไรก็ดีนะครับ Xiaomi 10 Ultra จะมีความน่าสนใจเพียงไร เดี๋ยวเรามารอติดตามกันอีกทีหนึ่ง ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ